เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดระดับตำนานโลหิตอาฆาตครับ เป็นชุดที่สามารถแปลงได้ถึง ห้า ร่าง มีท่าอีก สี่ แบบ เอฟเฟกต์อีก สี่ อย่าง เรียกได้ว่าอลังการจัดเลยครับ และก็น่าจะเป็นของรางวัลชิ้นสุดท้ายในซีรีส์ Scorpio แล้วด้วยนะฮะซึ่งวิธีที่จะได้เจ้าชุดนี้มานะครับ อย่างแรกเนี่ยเราต้องไปเล่นตู้สุ่ม แปด ทีก่อนนะ และรอบนี้ต้องบอกว่าผมอ่ะมีดวงนิดนึงนะครับ เพราะว่ากดไป เก้า เพชรครั้งแรกเนี่ยได้กระเป๋าปีกแวมไพร์เลยครับ แม่เสียดายนะชุดน่าจะออกดันได้กระเป๋ามาก่อน ก็เลยกดสุ่มต่อไปเรื่อยๆครับ และปรากฏว่าเจ้าชุดเนี้ยก็ออกมาในชิ้นรองสุดท้ายนะครับ เลยทำให้รอบนี้ผมไม่ต้องล้างตู้นะ น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยนะครับ ก็ประหยัดเพชรไปนิดนึง แต่ว่าชุดที่เราได้มาเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปอัปเกรดกันต่อ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าถ้าเราจะปลดล็อกเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เพชรเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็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 กดไลค์สิครับรออะไรอ่ะเออ มาดูในส่วนของการอัปเกรด สี่ ชุดก่อนนะครับ ชุดที่เราได้มาจากตู้ แปด ทีเนี่ย มันจะเป็นชุดสีดำร่างแรกนะฮะ และเราสามารถเปลี่ยนเป็นสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีม่วงได้นะครับ แต่ละสีเนี่ยจะใช้ หนึ่งร้อย โทเค็นในการปลดล็อกนะฮะ ส่วนแถวสองเนี่ยมันจะเป็นท่ากินกาแฟ ท่าเปิดตัว ท่าดีดกีตาร์ และท่าแปลงร่างครับ และก็มีเอฟเฟกต์พิเศษอีก สี่ อย่างด้านล่างนะฮะ ซึ่งในชุดแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันด้วยนะครับ อย่างเช่นชุดสีแดงเนี่ยจุดเด่นมันจะอยู่ตรงชุดเกราะแมงป่องที่หุ้มแขนซ้ายเอาไว้ และตรงข้อมือจะมีเหมือนกับหางแมงป่องงอกออกมานะครับ แต่ถ้าเป็นชุดสีเหลืองจุดเด่นเขาจะเป็นหนามแหลมๆบริเวณไหล่ทั้งสองข้างเลยนะครับอ่าส่วนชุดสีฟ้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับชุดเกราะที่หัวไหล่แต่ว่าจะสูงกว่าตัวอื่นนะครับ และก็สีสุดท้ายที่เป็นสีม่วงเนี่ยตรงหัวไหล่เขาจะเป็นหางแมงป่องงอกออกมาแบบนี้นะครับอ่าก็คือแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าที่ต่างกันจริงๆเนี่ยจะเป็นสีมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราจะปลดล็อกทั้ง สี่ ชุด สี่ เอฟเฟกต์เนี่ยต้องใช้ สี่ร้อยแปดสิบ โทเค็นนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือกซื้อจากกล่องสุ่มโทเค็นแล้วก็ใช้คูปองส่วนลดด้วยนะฮะ โดยผมจะซื้อบางส่วนก่อนที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า โทเค็นนะ และเดี๋ยวส่วนที่เหลือเราค่อยไปกดซื้อหน้างานอีกทีนึงนะครับ ต่อไปก็มาปลดล็อกชุดกันครับ เริ่มจากสีแดงก่อนเลย หนึ่งร้อย โทเค็น แล้วก็สีเหลืองครับ อีก หนึ่งร้อย โทเค็น วันนี้ผมจะปลดล็อกทุกสีเลยนะ แล้วก็สีฟ้าครับอีก หนึ่งร้อย เออ ลืมบอกไปว่าเวลาเราปลดล็อกชุดเนี่ย มันจะได้ท่าเต้นข้างล่างด้วยนะครับ อย่างตอนนี้ผมปลดไปสามท่าเห็นปะ มันก็จะขึ้นเป็นเม็ดเหลืองๆสามเม็ด ก็คือถ้าเราปลดล็อกสี่ชุดเนี่ย เราได้แถวที่สองทั้งหมดเลยนะครับ ท่าเต้นสี่ท่า เนี่ยครับผมจะปลดล็อกชุดม่วงอีกชุดหนึ่งปึ๊บ
Okay.
เนี่ยครับ พอปลดล็อกสี่ชุดด้านบนก็จะได้สี่ท่าเต้นด้านล่างไปด้วยนะฮะ ส่วนด้านล่างสุดมันเป็นเอฟเฟกต์พิเศษมีทั้งหมด สี่ อย่าง ต้องปลดล็อกอย่างละ ยี่สิบ โทเค็นนะครับ อ่ะ ตอนนี้โทเค็นผมไม่พอแล้วนะ มันต้องใช้อีก สี่สิบ ตอนนี้มี สิบห้า ก็ซื้อเพิ่มอีก ยี่สิบห้า อันนะครับ แล้วก็กดปลดล็อกไปต่อได้เลย คิดง่ายๆก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ โทเค็นน่ะ เตรียมไว้ได้เลยนะครับ จะกดซื้อแบบไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนรายละเอียดของทั้ง สี่ ท่า และก็ สี่ เอฟเฟกต์กันนะครับ เริ่มที่ท่าแรกครับ กดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการจะดื่มกาแฟ แล้วก็มีแมงป่องออกมาไต่รอบตัว แล้วก็ชนแก้วกันแบบนี้นะฮะ เอาไว้กดเล่นตอนยิงศัตรูได้ กินกาแฟโชว์ซะเลย ท่าที่สองเป็นท่าเปิดตัวครับ อันนี้จะแสดงผลก็ต่อเมื่อเราชนะใน สี่ วี สี่ หรือว่าเขากดดูหน้าโปรไฟล์เรานะ ท่านี้ผมชอบมาก เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆ นี่มันจะเป็นลูกบอลมนุษย์ทดลองโผล่ออกมาแล้วก็ตวัดโจมตี แล้วก็เบ่งพลังนะครับ ก็เท่จัดท่านี้ ส่วนท่าสาม อันนี้เป็นท่าเต้นระดับสีแดงฮะ เวลากดเนี่ยมันจะแบบดีดกีตาร์แมงป่อง แล้วก็เต้นต่อเนื่องนะ คนที่อยู่รอบข้างก็สามารถกดจอยท่าเต้นกับเราด้วยนะครับ และอันที่สี่จะเป็นท่าแปลงร่างครับ พอเรากดแปลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นร่างที่สองนะฮะ อันนี้เอาไว้กดเล่นในเกมได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ส่วนเอฟเฟกต์พิเศษก็จะมีเอฟเฟกต์ที่มันจะโชว์เมื่อ อี พี เราเกิน ห้าสิบ แล้วก็ใส่เสื้อสกอร์ปิโอนะฮะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบว่าเนี่ยมีแมงป่องมาจากด้านหลังอ้อมมาด้านหน้าแบบนี้นะฮะ อย่างที่สองคือเวลาเรายิงศัตรูล้มหรือว่า kill ได้นะครับ มันจะเป็นหนามงอกออกมาจากชุดแบบนี้ อ่า แมงป่องงอกหนามนั่นเอง ไอ้สีของหนามเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามสีของชุดด้วยนะครับ สมมุติเราใส่สีเหลือง หนามมันก็จะเป็นสีเหลืองนะ เวลาเรายิงได้เนี่ย ก็เด่นพอสมควรนะครับ อันที่สามเป็นเอฟเฟกต์เวลาวิ่งครับ จะมีเส้นๆเป็นคลื่นพลังด้านหลัง อันนี้ก็เปลี่ยนตามสีชุดเหมือนกันนะฮะ และอย่างสุดท้ายเป็นเอฟเฟกต์พันยาครับ เวลาพันมันก็จะมีเหมือนกับเปลวพลังสายลมงอกออกมาบริเวณขาเรานะครับ ถ้าเป็นชุดม่วงนี่ก็เป็นสีม่วงเหมือนกันนะฮะ อ่า สี่สี สี่เอฟเฟกต์นะครับ สรุปราคาของเจ้าชุดนี้นะครับ เฉพาะสุ่มตู้ แปด ทีก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบสาม เพชร ซื้อหินอัปเกรด สี่ร้อยแปดสิบ โทเค็น สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชร รวมทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เพชร หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ราคาก็ถือว่าพอประมาณเลยนะ แต่ถ้าคุณผู้ชมเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องปลดล็อกทั้งหมดก็ได้นะฮะ ปลดล็อกเฉพาะสีที่เราอยากเล่นก็จะได้ประหยัดเพชรไปอีกหน่อยนึง เดี๋ยวช่วงต่อไปไปดูในเกมกันเลยนะครับ เอฟเฟกต์ทั้งหมด ท่าเต้นทั้งหมดมันสวยขนาดไหนตอนอยู่ในเกม พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ มาครับได้เวลาลุยของจริง ลุยจริงเจ็บจริงไม่ใช้สลิงไม่ใช้สตัน วันนี้เราประเดิมกันที่ชุดสีแดงก่อนนะครับสีแดงเนี่ยมันก็เหมือนเป็นพระเอกของซีรีส์นี้นั่นแหละเป็นสีหลักก็ดูสีหลักกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวสีอื่นเราค่อยดูตามมาละกันนะฮะไม่รู้ว่าอยากดูครบสี่สีหรือเปล่านะถ้าอยากดูก็ช่วยเม้นบอกด้วยละกันเดี๋ยวจะทยอยเล่นให้ครบนะครับ มาลงถึงพื้นปุ๊บ เปิดปั๊บก่อน ว่าไงน้อนโมโค เล่นปืนอะไรนะปืนระเบิดอ๋อมานี่ดีมาคุยกับ เอ็ม สิบสี่ หน่อยดี เอ้า รอดซะงั้นอีกนิดเดียวเองข้างในยิงกันยับเลยขออนุญาตนะดันกระชับพื้นที่เอ้า แจ็คกี้ยิงไว้นี่หว่า จะมาลาดซะหน่อยทีมเดียวกันลาดไม่ได้ต้นเกมผมลาดหมดอะไม่สนลูกใคร วันนี้ปืนชาร์จเราเล่นซองยาวนะครับจะได้เข้าธีมสกอร์ปิโอ ฝั่งนู้นมีคนหรือเปล่า มาดิ แลกเปล่าวัยรุ่นดอกห้าสิบนะ เอ็ม สิบสี่ ต้นเกม แลกเปล่ามาดิ มาดิโดดทำไมล่ะ โดดให้ยิงใช่ไหมเราเมื่อก่อนชอบมากนะ เอ็ม สิบสี่ แต่ล่าสุดมันโดน nerf ก็เลยไม่ค่อยได้จับนะครับ เฮ้ย ผู้ใด วิ่งไปไหนอ่ะเฮ้ย แปลงร่างเป็นลิงซะด้วยอ้าวลิงหมดตุยนะ ตุยนะจ๊ะ วิ่งไปไหนของน้อน มีคนเหรอแจ็คกี้ซ้าย ขึ้นตึกไปแล้ว ชาร์จด่วน ชุดขาวขาวจองคนละบันไดเลยแจ็คกี้ซ้ายผมขวาเฮ้ยแล้วใครวิ่งตรงนู้น มีแสงอะไรด้วยเมื่อกี้ฟุ้งฟิ้งเชีย ตุยยังกล่องนี้ปะ หรือไม่ใช่ไม่รู้ไปไหนแล้วเหมือนกันแต่ถ้าเขาลงไปทางนู้นก็เจอแจ็คกี้อยู่ดี นี่ไงเรียบร้อย คนนี้ปะน่าจะใช่มั้งเริ่มงงแล้วเนี่ย ไอคนเมื่อกี้ขอสโลว์ภาพช้าอีกทีหนึ่งนะครับคนก่อนคนเนี้ยที่เขาวิ่งไกลๆแล้วมีแสงอ่ะมันคือแสงอะไรขอซูมแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดถึงสเก็ตบอร์ดสมัยก่อนเลยนะมาลงโหมดทั่วไปเราต้องไถสเก็ตบอร์ดพุ่งๆเล่นนะครับมีทั้งสเก็ตบอร์ดทั้งเครื่องร่อนแต่ปัจจุบันนี้ จี เอ็ม เอาออกหมดเลย ไม่มีอะไรเจ๋งๆเหลือให้เล่นเลยอ่ะ นี่เรามาดูเอฟเฟกต์ชุดเวลาวิ่งก่อนนะครับสังเกตดีๆนะฮะมันจะเป็นพลังคลื่นสีแดงโปรยออกมาจากชุดมองเห็นปะอาจจะต้องเพ่งนิดนึงนะ เอฟเฟกต์มันเป็นสีแดงแล้วชุดเนี่ยมันเป็นแดงดำสีมันก็เลยดูมืดๆนะฮะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ถ้าเกิดใส่ชุดสีอื่นมาอาจจะเห็นได้เด่นกว่านี้นะ ลองดูแล้วกันว่าสีไหนเด่นสุดใครเล่นครบทุกสีแล้วก็บอกผมด้วยนะผมก็อยากรู้เหมือนกัน กว่าเราจะรู้เราก็ต้องเล่นให้ครบสี่คลิปก่อน สี่คลิปสี่ชุดก็น่าจะได้เห็นนะครับว่าแตกต่างกันยังไง และแจ็คกี้ยิงอะไรอ่ะเปิดโคโน่ด้วย กี่คนนะแจ็คกี้ไหวอะเปล่าไอวอลสายเติมซะด้วยนะ เฮ้ยขวา แปะหัวไปสามปื๊บคุณมิง ตายยังเนี่ยคนนี้ เอาตัวรอดไปก่อนนะน่าจะไหวนะครับเขาอยู่กลางทุ่งผมว่าไม่น่าจะรอด ขออนุญาตซ้ำทิ้งก่อน แปลงร่างเป็นโถส้วมทองคำไปซะ กล่องศพเติมเงิน เฮ้ยแล้วใครมาวิ่ง แปะหัวนะวิ่งอะไรตรงนี้ เพิ่งมาหรอหรือว่าอยู่นานแล้วแจ็คกี้ ขอกำลังเสริมหน่อยอยู่ตรง airdrop ice wall สายเติมซะด้วยตึงแน่นอนผมบอกเลยคนเนี้ยทำไมเขามาลงตรงนี้วะหรือว่าตายไปรอบนึงแล้วเกิดใหม่มาฟาร์มของ ใช่ไหมโอ้โหตั้ง ice wall อย่างงี้เฮ้ยขวาก็มีนะ เฮ้ย มาดิ เจอพลังกระสือหน่อย ดูดหมดอะไม่สนลูกใครเอ้าแล้วขังตัวเองอีกแล้ว ขวามีอะแจ็คกี้เจาะ ice wall ให้หน่อย เจาะมา สวย ตุยซะ ชอบขังตัวเองนักนี่ ให้นอนตรงนี้ซะเลยนอนเฝ้า airdrop ดูแล้วไม่น่าจะเกิดใหม่นะคนนี้ของเต็มตัวเลย คือผมว่าเขาน่าจะลงตรงวงฟ้านั่นแหละแล้วก็อาจจะกำลังยิงต่อสู้อยู่เออแล้วก็มันจะกันพอดี ฟาร์มมาซะฟูเลยนะทีนี้มันเหลือตรงบังเกอร์ยังอยู่ปะสองคน เปิดก่อนเลย เป็นนะ เจอคนตั้ง ice wall ไวๆเนี่ยเป็นหมดอ่ะ เฮ้ย ลูกแบมังอีหยังวะ อันนี้หนึ่งคนอีกคนนึงอยู่ตรงสะพาน หลัง ice wall เนี่ยระวังนะแจ็คกี้รอก่อน จ่อ ice wall วิ ถอยไปหลังสะพาน สองคน ซ้ายหนึ่ง แปะหัวไปหนึ่ง หยอด อาร์ จี เอส ไปโดน โดนคู่บอกเลยจังหวะนี้มันต้องชาร์จเจ็บแน่นอน แปลงร่างสวนไปดิ จะโดดชาร์จหรอ จะโดดชาร์จหรอ
ชวนเธอไป Happy New Year ไปเธอเข้าห้องนอนไปวางระเบิดนิวเคลียร์ตอนนี้ผมโสดแต่อยากได้ feel เมีย
สองศพสวยๆแบบนี้มันต้องเต้นโชว์หน่อยนี่กดเบ่งพลังอะจ้าดีกีตาร์โชว์นี่ เหมือนหล่ออ่ะ ก็เป็นท่าระดับสีแดงนะครับ เวลาเรากดเนี่ยก็คือเต้นยาวต่อเนื่องเลยจนกว่าเราจะกดหยุดนะ และคนที่อยู่รอบๆก็สามารถเต้นร่วมกับเราได้นะครับ
Okay.
และนี่ก็คือชุดใหม่แมงป่องแดงสกอร์ปิโอนะครับ เป็นชุดที่สามารถแปลงได้ถึง สี่ สี ห้า ร่างด้วยกัน นี่เดี๋ยวผมกดโชว์ท่าดีดกีตาร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ กดแปลงร่างก่อน จอ แล้วก็ลีดกีตาร์นี่ สามารถเต้นแอคแบบเป็นหมู่คณะได้นะฮะ เต้นเสร็จก็คือจะหมุนวนไปอย่างนี้เรื่อยๆเลย จนกว่าจะพอใจ จนกว่าคนดูเขาจะกดออกอ่ะ ส่วนอีกท่าก็เป็นท่ากินกาแฟนะครับ เดี๋ยวซ่อนสัตว์เลี้ยงก่อน กดปุ๊บเนี่ยมันจะกินกาแฟแต่ว่ากินไม่ได้ มีลูกแมงป่องออกมาจากแก้ว แล้วก็ชนแก้ว อ่า อารมณ์ประมาณแบบมาป่วนอ่ะ ขอกินด้วยอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกอันนึงจะอยู่ตรงกลางวงล้อนะครับ กดปุ๊บก็จะแปลงร่างแบบนี้ นี่ รูปร่างของชุดก็จะเปลี่ยนไปนะ สังเกตว่าผมนี่คือแดงแป๊ดเลยนะครับ ไปย้อมมาเรียบร้อย ถ้ากดแปลงอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับร่างเดิมนะฮะ อันนี้ก็คือเหมือนกับชุดแปลงร่างทั่วๆไปที่ผ่านมา สามารถแปลงกลับไปมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมชอบสีไหนมากกว่ากันนะฮะ มีแดงเหลืองฟ้าม่วง แต่ส่วนตัวผมนะ ผมมาชอบชุดที่ยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ ไอชุดที่ได้จากตู้ แปดทีอะ ชุดนั้นมันดูผอมแล้วก็เพียวที่สุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวซื้อเป็นปืนกอซ่าเล่นก่อน วันนี้ขอเล่นกอซ่ายิงโหดซะหน่อย อะไรนะแจ็คกี้ มีคนเหรอ มาด้วยความเร็วแสงแจ็คกี้ส่งกระแสจิตมาบอก มีคนบนยอดเขา ตั้งรับไว้ ไม่ต้องดัน ต่อซ้ายให้อยู่ ล้มหนึ่ง หลังไอวอ ตุยซา นอน นอนเดินไปเดินมา งงอยู่ว่าเอาไงดี อ่ะ ไอวอเยอะเหรอ ไอวอเยอะหรอ นี่ยิงเสร็จมันต้องกินกาแฟ อาจจะเฮ้ยแมงป่องมาจากไหนไต่รอบตัว เสร็จแล้วก็ชนแก้วก่อนแล้วค่อยกิน ถ้าเป็นของจริงยกแก้วกาแฟมากินแล้วมีแมงป่องออกมาแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะ ไม่รอด โดนต่อยแน่นอนนะครับ เออ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูเอฟเฟกต์ตอนที่เรายิงศัตรูล้ม เดี๋ยวขอ slow ภาพช้าย้อนกลับไปตอนที่ยิงน้องคนเมื่อกี้ได้หน่อยนะฮะ จะเห็นว่าพอยิงได้ปุ๊บเนี่ย มันจะมีหนามงอกออกมาจากชุดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่เรายิงศัตรูล้มได้นั่นเองนะฮะ แต่ว่าเวลาเล่นจริงผมเชื่อว่า คงจะไม่มีใครมาจ้องมองที่ชุดหรอก เพราะว่าเราต้องโฟกัสศัตรูนะครับ ยิงเสร็จเนี่ยเราก็ต้องคอยระวังแล้วว่าเออมีคนอยู่รอบข้างหรือเปล่า ต้องตั้ง ice wall ไหม ต้องฟาร์มของต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นการรีวิวเนี่ยผมก็จะพยายามให้ดูแล้วกัน เออจะได้แบบคนดูจะได้ตัดสินใจได้ไงว่าควรจะเสียตังค์ไหมกับชุดประมาณนี้ แต่ส่วนตัวนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับ ผมว่าเก็บตังค์ไว้เหอะ <laughs> ไม่ต้องไปสุ่มหรอก ดูรีวิวอย่างเดียวพอแล้วนะ คือถ้าผมไม่ได้อัดคลิปเนี่ยผมก็ไม่ซื้อนะครับ ชุดพวกนี้ เฮ้ยข้างหน้า อุ้ย เจ็บนะเนี่ย ไหนๆก็โดนเยอะแล้ว ดูเอฟเฟกต์พันยากันเลยละกัน นี่มันจะเป็นเส้นแดงๆที่ขานะครับ เวลาใช้จริงผมว่ามองไม่ค่อยเห็นนะ ทั้งเอฟเฟกต์ยิงได้แล้วก็เอฟเฟกต์พันยา หน้าล็อบบี้มองเห็นชัดกว่านะครับ
Okay.
เอาละได้เวลาเอาคืน ได้เวลาเอาคืน แปะหัวไป ล้มหนึ่งนะจ๊ะ เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ผมขออัญเชิญร่างทรงแมงป่องก่อน อปัจชเย อปติเทเทนา แปลงร่างอาจารย์ข้ามาละ ราชาแมงป่อง ใครอัญเชิญข้าออกมา ข้าขอระบายอารมณ์หน่อย นานๆได้ออกมาที เจาะไอวอลไป หลังไอวอลอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวข้าจะโชว์วิชาระยะประชิด อาจารย์ดูดเลือด ตอมตอมดูดเลือด ตอมตอม ตอมตอม ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ เอาละหมดเวลาของข้าแล้ว ขอกลับร่างเดิมหน่อย อปัจชเย อปติเทเทนาเฮ มาไวไปไวนะร่างนี้อยู่นานไม่ได้แสบตา เออ มีอีกเอฟเฟกต์หนึ่งยังไม่ได้ให้ดู นี่เดี๋ยว slow ภาพช้าให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันมีแมงป่องพุ่งจากข้างหลังมาข้างหน้าแบบนี้นะฮะ อ่า ก็คือเอฟเฟกต์เนี้ยมันจะมาก็ต่อเมื่อเรามี อี พี ห้าสิบ ขึ้นไป เราก็ใส่เสื้อสกอร์ปิโอตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เอฟเฟกต์ทั้งหมดเวลาเล่นจริง ก็อาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะฮะ และใครเขาวิ่งลงเขามาหนึ่งคน อันนี้คนสุดท้ายแล้วนี่ เหลือสามคน คนนี้ต้องส่งท้ายด้วยซองยาวกระชากใจ เดี๋ยวเราจะเชิญแมงป่องมาย่ำกระหม่อมส่งท้าย เอาขังตัวเองอย่างงี้ ต้องเคลี้ยงระเบิดไล่ออกมาซะหน่อย ตอมตอมตอมโดนแมงป่องย่ำกระหม่อมส่งท้ายนะฮะ จมพระสุธาโอเคครับ ประมาณนี้ชุดสี่สีแปลงร่างได้นะครับ สี่สีแต่ว่าห้าร่าง เพราะว่ามีร่างเริ่มต้นอีกหนึ่งร่างนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปถ้าคุณผู้ชมอยากดูสีไหนก่อนเนี่ย คอมเมนต์บอกไว้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไหนกดไลค์กันเยอะ สีไหนกดไลค์เยอะเนี่ย ผมจะเล่นให้ดูแล้วกันนะฮะ